สวัสดีตอน เช้านะฮะ ตอนนี้เก้าโมง สิบสามนาทีนะฮะ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ตอนนี้อยู่เทศบาลตำบลบ้านเพ เทศบาลตำบลบ้านเพ พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวครับ เกาะเสม็ดที่เราเห็นอยู่ไกลๆโน่นนะฮะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ การเกิดนี่มันก็เหมือนการมาเที่ยวนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ยผมฟังเทศน์นะฮะ ท่านก็พูดนะ การเกิดนี่มันก็เหมือนการมาเที่ยวนะฮะ พาสปอร์ตหมด พาสปอร์ตหมดอายุก็ต้องกลับนะฮะ ถ้าตราบใดที่ยัง ยังไม่หมดกิเลสนะครับ มัน มันก็เหมือนการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยนะฮะ ผมคิดนะ ตราบใดที่เราเรายังไม่หมดกิเลส เรายังไม่สิ้นกิเลส คือยังยังไปนิพพานไม่ได้ มันก็เหมือนการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ <coughs> คือหมดอายุขัยจากความเป็นมนุษย์แล้วนะครับ ถ้ามีบุญนะฮะ ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา มีฌานมีสมาธิก็ได้ไปเกิดเป็นพรหม ก็ย้ายที่อยู่ไปโน่น <coughs> แต่ถ้ามีบาปนะฮะ มีบาป ก็ไปเกิด เป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในนรก เอ่อ แล้วแต่เวรกรรมที่ตัวเอง สร้างมาหนักเบานะครับ ประมาณนั้น จริงๆแล้วความตายก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ อืม เรากลัวคำว่าตายเฉยๆ มันก็เหมือนการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยธรรมดาปกติทั่วไปครับ คือถ้าเราสร้างกำไรไว้เยอะๆ เราก็ ย้ายไปอยู่ในถิ่นที่ดีหน่อยนะครับ ไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น <coughs> แต่ถ้าเราไม่มีต้นทุนอะไร ต้นทุนอะไรเลยก็ ก็ไป ไป ไปในที่ต่ำนะครับ ไปเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานประมาณนั้นนะครับผม ก็โอเคครับผม โอเคครับ ทะเลสวยงามเหมือนเดิม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ สวัสดีครับ